โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ได้ผลงานนะครับ เรียกว่าเป็นชิ้นโบแดง 1 ชิ้นเลยนะครับ ก็เป็นของหายากนะครับของสายหลวงพ่อเพี้ยนเรานะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านานๆได้มาดอกหนึ่งเนาะนะครับ ก็เลยจะนำมาให้พี่ๆได้ดูกันนะว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นเครื่องรางประเภทไหนเนาะนะครับ ก็เป็นตะกรุดดำน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ ก็อันนี้ต้องบอกว่า มาเทียบกันในหนังสือให้ดูด้วยนะครับ ว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับสำหรับตะกรุดรุ่นนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์เชือกที่มีความละเอียดเล็กนะครับเนี่ยนะครับมากกว่าตะกรุดรุ่นอื่นๆนะครับเนาะอ่ะมีความพิเศษนะครับสำหรับหัวท้ายก็จะมีรอยขีบด้วยนะครับสำหรับตะกรุดรุ่นนี้นะครับ เป็นวิธีการดูเพิ่มเติมนะครับเนาะคร่าวๆนะครับ ให้กับพี่ๆบางท่านนะครับที่มีตะกรุดแบบนี้อยู่ที่บ้านเนาะนะครับ วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้เช่าเข้ามานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ จะรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถส่งภาพนะครับ พร้อมราคานะครับมาได้ที่ ID Line นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมได้วัตถุมงคลรายการไหนมาอีกนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ